คือจริงๆก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งผู้แปล ทำมาก็ดีนะก็ทำแบบแนวทางเดียวกันก็เอาจริงเอาจังนะแต่เนื่องจากว่าประการที่หนึ่งอย่างที่เราบอกว่าคือบางทีภาษาเก่า ภาษาผ่านไปนะคนอาจจะอ่านแล้วไม่เข้าใจเลยรู้สึกว่ามันเก่าเพราะว่าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเมื่อเริ่มต้นแปลปีแปลปีหนึ่งเก้าห้าสี่แล้วพอแล้วก็ผ่านมาตอนนี้แล้วเริ่มแปลเนี่ยก็ประมาณสี่สิบสามปีและช่วงสี่สิบสามปีภาษามันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่างนะฮะฉะนั้นในพระคัมภีร์ฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งมันจะมีภาษาที่ค่อนข้างเก่าและบางคนอ่านแล้วจะไม่รู้เรื่องยกตัวอย่างว่าในเอเฟซัสบอกเขาทั้งหลายเป็นพวกที่ปราศจากหิริโอตตัปปะเอ๊ะหลายคนอ่านหิริโอตตัปปะมันแปลว่าอะไรอ่านแล้วไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเป็นภาษาที่คนเก่าคนแก่ก็รู้เรื่องนะแล้วก็แก้ก็เป็นความละอาย ไม่มีความละอายหรือบางทีสำนวนเก่าใช่ว่าหาไม่ได้หาใช่ไหมจะมีเยอะนะ คือคนอ่านแล้วก็นึกว่าอาจจะเป็นภาษาอเมริกาสมัยโบราณต่างๆเนี่ยนะเราก็ต้องการปรับปรุงให้สิ่งเหล่านี้ให้มันทันสมัยให้เป็นภาษาที่คนรุ่นใหม่หรือรุ่นต่อไปอ่านแล้วสามารถเข้าใจได้เพราะมีคำเยอะหลายและคำที่เป็นภาษาที่ค่อนข้างเก่านะประการที่สองคือว่าเราพบว่าในนั้นก็มีการแปลที่คลาดเคลื่อน นะอยู่ในนั้นบ้างแล้วผมก็ยกตัวอย่างนี้นิดหน่อยๆนะยกตัวอย่างในหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อหกเนี่ยก็มี ในฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งจะบอกว่าจริงอยู่เราได้ประโยชน์มากมายจากทางของพระเจ้าพร้อมทั้งความสุขใจ นะแต่ความจริงในบริบทตอนนี้จากเปาโลผมพูดถึงว่าคือหลายคนเป็นครูสอนเท็จเนี่ยคือหาผลประโยชน์ จากทางของพระเจ้า และอาจารย์เปาโลก็เลยหนุนใจ ว่าเราไม่ควรจะทำอย่างนี้อย่าไปรักเงินทองจะต้องหาผลประโยชน์จากทางพระเจ้าแต่พอแปลหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทำให้คนอ่านก็เข้าใจผิด นะแต่จริงๆที่ถูกต้องต้องบอกการอยู่ในทางพระเจ้าพร้อมกับมีความพอใจก็จะเป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวง นะหมายถึงว่าเราไม่ได้ไปหาผลประโยชน์ทางพระเจ้าแต่เราอยู่ในทางพระเจ้าเนี่ยและมีความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่มีเสื้อผ้ามีอาหารการกินเนี่ยอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ใหญ่หลวงในชีวิตของเรานะและนี่ก็เราคือมีการแปลที่คลาดเคลื่อนเราก็ต้องแก้ไขให้ให้มันถูกต้องนะ อีกอันหนึ่งก็คือเช่นว่าบทที่หกข้อสิบห้าพระเจ้าผู้เสวยสุขและทรงฤทธิ์ สูงสุดแต่เพียงพระองค์เดียวนะแต่จริงๆที่ถูกต้องแก้พระเจ้าผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ พระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าผู้เสวยสุขนะแต่พระเจ้าผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ อะไรเงี้ยคือเป็นการแปลที่คลาดเคลื่อนจากความหมายในต้นฉบับ คือมันก็มีอยู่ในนั้นบ้างนะคือไม่ได้บอกว่าเยอะใช่อะไรต่างๆแต่มีสิ่งนี้เราต้องแก้ไขให้ถูกนะถ้ามีสิ่งที่ไม่ไม่ตรงคลาดเคลื่อนเราต้องแก้ไข นะประการที่สามคือว่ามีการแปลที่ไม่ชัดเจนในในหลายที่เหมือนกัน ยกตัวอย่างว่าในหนึ่งทิโมธีเหมือนกันบทที่หกข้อสิบเก้าบอกว่าอย่างนี้จะเป็นการวางรากฐานอันดีไว้สำหรับตนในภายหน้า เพื่อเขาจะได้รับชีวิต รับเอาชีวิตนะเป็นชีวิต ซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริง นะคล้ายๆว่าอาจารย์เปาโลพูดถึงคนที่มีสตังค์มีเงินเนี่ยจะช่วยเหลือไว้วางใจในพระเจ้าเอาเงินช่วยเหลือบริ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นเนี่ย อาจารย์เปาโลพูดถึงว่าที่เป็นการวางรากฐานชีวิตอันดีนะเพื่อเขาจะได้ ฉบับเก่าก็เพื่อเขาจะได้รับชีวิตซึ่งเป็นชีวิตอันแท้จริง คือถ้าฟังตรงนี้มันก็ว่าการรับชีวิตเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะทำอย่างนี้ก็จะรับชีวิต <laughs> นะแต่จริงๆที่ถูกต้องต้องบอกเพื่อพวกเขาจะยึดมั่นในชีวิต คือได้รับชีวิตอยู่แล้วแต่ทำอย่างนี้เป็นการยึดมั่นในชีวิตที่เราได้ ไม่ใช่เพื่อจะได้ในอนาคตแต่ยึดมั่นในสิ่งที่เราเรามีอยู่ อันนี้อาจจะเป็นการแปลที่อาจจะยัง ไม่ชัดเจน นะเราก็พยายามแก้ไขให้มันชัดเจนเพื่อเวลาเราศึกษาเนี่ยเราก็จะได้ไม่ไม่เข้าใจผิดนะประการที่สี่ก็ว่าคือพยายามให้อ่านง่ายขึ้นหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งก็จะรักษาฟอร์มเดิมเยอะแต่เราพยายามให้อ่านเนี่ยง่ายขึ้นเช่นระบบชั่งตวงวัดนี่เราก็ใช้ระบบแมทริกนะเป็นเมตรเป็นกรัมเป็นกิโลกรัมต่างๆเหล่านี้เอฟาพวกนี้เนี่ยเราก็ยกไปเพราะอ่านแล้วบางทีไม่ก็รู้เรื่องนะแล้วก็หรือบางทีก็ใช้เชิงอรรถในการอธิบายสิ่งที่บางทีอ่านแล้วไม่เข้าใจนะมีเชิงอรรถอธิบายเช่นทำไมพระคัมภีร์มีคนถามทำไมสดุดีตอนนี้ใช้คำว่าข้าพเจ้าเดี๋ยวก็ข้าพระองค์
อืม
<laughs> ก็มีการเชิงอรรถข้าพเจ้านี้เป็นการพูดกับคนด้วยกันแต่ข้าพระองค์บางทีผู้เขียน พระธรรมเล่มนั้นหรือผู้ที่ ร้องเพลงหรือผู้ที่อธิษฐานเนี่ยคือพูดกับคนมาพูดกับพระเจ้าบ้าง แล้วก็มีการต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่บางคนอ่านแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าบ้างข้าพระองค์บ้าง <laughs> ก็งงแล้วก็มีฟุตโนตที่ช่วยเข้าใจว่าเออนี่ตอนนี้พวกข้าพเจ้านี่กำลังพูดกับคนด้วยกัน
<chuckles>
นะพูดถึงข้าพระองค์ก็กำลังพูดกับพระเจ้าเพราะบางทีเขามีแค่สรรพนามเราไม่รู้ว่าเป็นใครคือคือภาษาไทยมีคำพระองค์หรือข้าพระองค์แต่ภาษาอื่นๆไม่มีอย่างอังกฤษ
อื ม
he ใช่ไหม he ก็หมายถึงใครก็ได้
อืม
แล้วก็มีเนี่ยก็คืออะไรหลายอย่างนี่เราก็ช่วยให้ให้ชัดเจน หรือบางทีในโครงสร้างของไวยากรณ์ของพวกกรีกหรืออะไรนี่นะมันจะต่างกับไวยากรณ์หลักไวยากรณ์ไทยคือกรีกนี้ต้องการเน้นตรงไหนสำคัญนะครับ ก็สามารถขึ้นต้นก่อนไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเป็นประธานนะ ทำก็มาขึ้นต้นก่อนก็ได้ เพื่อจะเน้นตรงนี้สำคัญ
อืม
หรือยกยกอย่างง่ายประโยคที่ว่า เช่นว่าจงรักกันและกัน นะเราบอกพวกท่าน จงรักกันและกันเราบอกพวกท่าน คือเขาต้องการเน้นจงรักกันและกัน ใช่ไหมก็เอาแต่ประโยคมาอ่านแล้วมันลำบากจะมีประโยคพวกนี้เยอะในฉะนั้นเราก็แก้ไขไปว่าเราบอกพวกท่านว่าจงรักกันและกัน
ค่ะ อ
อะไรต่างๆเหล่านี้นะคือคือให้มันอ่านง่ายขึ้นนะนี่อันนี้เป็นสี่สี่เหตุผลที่เรามีการแปลแก้ไขคำแปลนะที่อยู่ในเป้าหมายอย่างนี้
ืม ค่ะ อืมค่ะ